รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็กปฐมวัย ผลิตขึ้นสำหรับผู้ชมในวัย 3-5 ปี รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง และเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
Amarin Tiwi.
เปาเปาผจญภัยในโลกนิทาน ตอน สุนัขกับเงาสะท้อน สวัสดีครับ ผมชื่อเปาเปา เป็นเด็กผู้ชายอายุ5 ขวบ ที่ชอบการผจญภัย โดยการผจญภัยของผมนั้นจะเข้าไปในโลกนิทาน ผ่านหนังสือนิทานที่แสนวิเศษของพี่กระต่าย ซึ่งเป็นบรรณารักษ์ของห้องสมุด ถ้าพร้อมแล้ว ไปผจญภัยกับเปาเปากันดีกว่า บัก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 สวัสดีครับคุณลุง เช้านี้พาคอฟฟี่มาเดินเล่นเหรอครับ
สวัสดีตอนเช้าจ้ะคอฟฟี่ไม่เจอเปาเปานานเลย มันคงคิดถึงหนูมากๆเลยแหละ
พรุ่งนี้เช้าฉันจะแวะไปหานายที่บ้านนะคอฟฟี่ และผมจะไปหาคุณลุงนะครับ
จ้าจ้า แล้วลุงจะรอนะเปาเปา
ลาลาลาเรารู้แล้ววันนี้จะให้พี่กระต่ายพาไปเที่ยวที่ไหนดีอิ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 สวัสดีครับพี่กระต่าย เปาเปามาหาแล้ว สวัสดีจ้าน้องเปาเปาทำเสียงตื่นเต้นมาแต่ไกลเชียว เปาเปารู้แล้วว่าวันนี้อยากให้พี่กระต่ายพาไปเที่ยวที่ไหนอิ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 แล้วเปาเปาอยากไปเที่ยวที่ไหนล่ะจ๊ะ เปาเปาอยากไปในโลกของสุนัขบ้าง น่าจะสนุกดีนะครับ พี่กระต่ายพอจะมีนิทานเกี่ยวกับสุนัขบ้างไหม มีสิจ๊ะ นิทานเรื่องนี้ไง สุนัขกับเงาสะท้อน แค่ได้ฟังชื่อก็รู้สึกตื่นเต้นน่าสนใจมากๆแล้วล่ะครับ พี่กระต่าย ถ้าอย่างนั้นก่อนที่เปาเปาจะเข้าไปในโลกนิทานต้องสวมหมวกใบนี้ก่อนนะจ๊ะ เที่ยวให้สนุกแล้วกลับมาเล่าให้พี่ฟังด้วยนะจ๊ะ เมืองนี้ช่างใหญ่โตและคลึกคลื้นจริงๆเลยนะ
ข้ามถนนให้ปลอดภัยต้องข้ามที่ทางแมวลาย
โอ้โห ใบแปะก๊วยสีเหลืองทอง ช่างสวยงามมากเลย ที่นี่ถึงจะเป็นเมืองที่กว้างใหญ่ แต่ก็ร่มรื่นไปด้วยต้นไม้ใหญ่ตลอดข้างทางเลยจริงๆนะ
บัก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 นายไม่ใช่คนแถวนี้ใช่ไหมเราไม่คุ้นหน้านายเลย
สวัสดี ฉันชื่อเปาเปา เพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่ ขอฝากตัวด้วยนะ แล้วนายชื่ออะไรหรอ
ฉันชื่อโมโม่และนี่ก็บ้านของฉันที่อยู่มานานหลายปีแล้วในเมืองแห่งนี้เปาเปา
ว้าว ดีจังเลยนะ บ้านของเธอและเมืองแห่งนี้ช่างคลึกครื้นสวยงาม ร่มรื่นมาก
ถ้านายไม่ว่าอะไรล่ะก็ฉันอยากเป็นไกด์พานายไปชมวิวเมืองและชมตลาดในเมืองนี้รับรองได้ว่ามีอะไรสนุกสนุกให้ทำแน่นอนเลยละ
เอาสิ เอาสิ นายพาฉันไปตลาดด้วยจริงๆหรอ อยากเห็นจังเลยโมโม่
พร้อมไปกันหรือยังล่ะฉันน่ะค่อนข้างอิสระเพราะเจ้าของฉันอนุญาตให้เที่ยวเล่นได้ตามใจชอบเลยนะฉันก็เลยคุ้นเคยกับตลาดดีเพราะไปมาทุกวัน <laughs> นายดูต้นแปะก๊วยเหล่านี้สิใบสีเหลืองทองสวยงามมากเลยใช่ไหมล่ะ
สวยงามมากเลย ที่บ้านของฉันไม่มีต้นไม้แบบนี้หรอกนะโมโม่
แต่นายชมความสวยงามอยู่ไกลๆแบบนี้แหละไม่ต้องเข้าไปใกล้มากเดี๋ยวลูกแปะก๊วยจะหล่นใส่มันมีกลิ่นเหม็นมากเลยนะฉันเตือนไว้ก่อน <laughs>
อย่างนั้นหรอกเหรอ เข้าใจแล้ว
ถึงแล้วละเปาเปาร้านค้าเยอะมากมายเลยใช่ไหมทางซ้ายมือเป็นร้านขายเบอร์เกอร์ฝั่งขวามือเขาขายขนมเบเกอรี่ต่างๆและตรงกลางที่อยู่หน้าพวกเราเป็นร้านขายส่งเนื้อ
ว้าว มีแต่ของอร่อยอร่อยน่ากินทั้งนั้นเลย ฉันชอบที่นี่จังโมโม่ รับชิ้นไหนดีจ๊ะ เนื้อร้านฉันสดใหม่ทุกวันเลยนะ ฉันขอเนื้อชิ้นนี้นะแม่ค้า ชิ้นใหญ่ดีจัง
นี่เปาเปานายทำตามฉันนะแล้วเราจะได้เนื้ออร่อยๆกินกัน
ยังไงหรอโมโม่ ขอบใจจ้าแม่ค้า
ง่ำง่ำเสร็จเราละวิ่งหนีกันเปาเปา
ตายแล้ว เนื้อของฉันถูกสุนัขคาบหนีไปแล้ว ช่วยด้วยจ้า เราจะไปไหนกันล่ะโมโม่ ทำแบบนี้จะดีหรอ ฉันกลัวจัง
วิ่งไปอีกหน่อยตรงทางสี่แยกข้างหน้าพวกเราไปหลบตรงมุมตึกกัน เอาอย่างนี้นะเปาเปาเดี๋ยวฉันจะล่อไปอีกทางและนายไปรอฉันที่สวนสาธารณะฝั่งตรงข้ามทางโน้นนายเห็นไหมตรงนั้นที่สีเหลืองอร่ามไปด้วยใบแปะก๊วยแล้วฉันจะตามไปเราจะไปกินเนื้อกันที่นั่นวิวสวยดีด้วยนะฉันไปก่อนนะแล้วเจอกัน
ถ้าอย่างนั้นเรารีบวิ่งไปรอโมโม่ที่สวนสาธารณะตรงนั้นดีกว่า
เนื้อของข้ามีลายสวยกว่าของเจ้าเยอะเลยนะเจ้าหมา นายสนใจจะมาแลกเนื้อชิ้นนี้ของข้าไหมล่ะ
ฮ่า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 ข้าไม่สนใจเนื้อของเจ้าหรอกอีกาเอ๋ยเพราะเนื้อของข้ามันชิ้นใหญ่กว่าเยอะเลยข้าไม่แลกเนื้อกับเจ้าหรอกมันไม่คุ้มกัน เดี๋ยวเราเดินไปอีกหน่อยดีกว่า เอ๊ะนั่นเจ้าสุนัขกำลังแทะกระดูกนี่นา
งำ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  เนื้อของเจ้าน่าสนใจดีนะแต่กระดูกชิ้นโตๆของข้ามันก็อร่อยแทะสนุกมากเลยนายอยากเอาเนื้อชิ้นนั้นมาแลกกับกระดูกชิ้นโตๆของข้าไหมล่ะ
แต่กระดูกของนายมันไม่มีเนื้อเลยนะส่วนชิ้นเนื้อของข้ามันเป็นเนื้อทั้งชิ้นถึงจะเล็กกว่ากระดูกของนายแต่เนื้อมันย่อมอร่อยกว่ากระดูกแน่ๆเลยข้าไม่แลกหรอกนะ <laughs> เราเดินมาตั้งไกลแล้วเหนื่อยจังเลยขอเดินขึ้นไปพักบนสะพานนี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวโมโม่ก็คงจะมาหาเราแล้วล่ะ ทำไมเจ้าหมาตัวนั้นถึงได้มีเนื้อที่ดีและชิ้นใหญ่กว่าของเราได้นะฉันไม่ยอมหรอกนะในเมื่อเราไปเอาเนื้อชิ้นนี้มาจากคนซื้อเนื้อได้เราก็ต้องแย่งเนื้อชิ้นโตนั้นมาจากเจ้าหมาตัวนี้ได้เหมือนกัน บักบักบักฮักฮักบักเจ้าเอาเนื้อชิ้นนั้นมาให้ข้าซะดีๆบัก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  อะไรกันนะอยู่ดีๆหมาตัวนั้นหายไปไหนแล้วเนื้อของเราล่ะเนื้อของข้าหายไปไหนแล้ว บัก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  โอ๊ยที่แท้ก็คือเงาของตัวเราในบึงน้ำนั่นเองเราไม่น่าปล่อยให้เนื้อตกลงน้ำเลย
โอ้ย เหนื่อยอ้าวเปาเปาเนื้อชิ้นนั้นหายไปไหนซะแล้วล่ะ
ข้าขอโทษนายด้วยนะโมโม่ที่อุตส่าห์ไว้ใจให้คาบเนื้อมารอเจ้าแท้ๆแต่ข้ากลับทำเนื้อชิ้นนั้นตกลงไปในบึงแห่งนี้
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกนะเปาเปานายปลอดภัยก็ดีแล้วล่ะอย่าคิดมากเลยนะวันหลังฉันสัญญาว่าจะหาเนื้อที่ชิ้นใหญ่กว่านี้มาให้นายแน่นอน
ฉันว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วล่ะนะโมโม่มันไม่ดีเลยและตอนนี้ฉันก็เหนื่อยและหิวข้าวมากแล้วฉันขอตัวกลับบ้านไปกินข้าวก่อนนะแล้วว่างๆจะมาเล่นด้วยใหม่ น้องเปาเปาเป็นยังไงบ้าง ท่าทางดูหิวมาเลยนะจ๊ะ เปาเปาหิวมากเลยล่ะครับ พี่กระต่าย อุตส่าห์วิ่งมาตั้งไกล เหนื่อยก็เหนื่อย แต่กลับไม่ได้กินเนื้อที่คาบมา เฮ้อ แต่สิ่งที่เปาเปาทำนั้นไม่ถูกต้องนะจ๊ะ ถ้าเปาเปาอยากได้สิ่งของที่ต้องการ เปาเปาก็ต้องรู้จักเก็บออมเงินไปซื้ออย่างถูกต้อง ไม่ใช่ลักขโมยมาโดยไม่ได้รับอนุญาตแบบนี้ ไม่เช่นนั้นแล้วตัวเราเองก็จะไม่เหลืออะไรด้วยเช่นกัน และยิ่งถ้าเกิดความโลภมาก ลาภจะหายไปด้วยนะจ๊ะ เป็นแบบนี้นี่เอง เปาเปาจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วครับ ขอตัวไปทานข้าวที่บ้านก่อน แล้วเราเจอกันใหม่นะพี่กระต่าย บ๊ายบาย
Amarin Tiwi.